โอ้อยู่กันหมดเลย
ใช่ไง
เนี่ยอยู่กันหมดเลยมาเร็วใกล้กันมา
ไม่มี
ไม่มีใครเอามา
โอ้เครื่องปั่นไฟโอ้ปั่นเร็วแน่งานนี้
อุ้ย คนด้วย
หากันไกลไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไอ
ยัง
หาแม่มุม
เฟดดี้เฟดดี้
อะไร
ไปดิ
เออใช่
เชี่ยเอ้ยเกลียดมากเลยเฟรดดี้ไม่เคยเจอ
เฟดดี้ Google อย่าไปกลัวมัน
ระเบิดให้ตื่นเลยไหมระเบิดให้ตื่นเลยไหม
ยัง
อยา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 
เสียของเฮีย
หลับแล้วว่า เกิดมามันให้หลับเลย
ใช่เหรอ
ยัง
ยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปด้วยกันไปด้วยกันเกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้
เฮ้ยฟงหมิ่นไปเฮียคนเดียวน่ะ
ไปกู
ตามสามไปสามคนเดียว
กูแยกสองอะไปเถอะ ไปเถอะไปมึงไปกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครไปมันอยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
อ่ะก็กู
โอ้โหเรียบร้อย
เมียตกกูตายด้วย
เรียบร้อยหลับ
หลับแล้ว
มันตามไปต้องว่ะใช่เหรอ
เอาตาย
ใช่ใช่ กูปรับภาพอัลต้าไป
ตื่นแล้วก็ตื่นแล้ว
วาเลนไทน์
ปรับอันใต้เหรอ
กูปรับภาพใหม่เป็น มีเดียม
เฮ้ยเดี๋ยว
ปรับสูงไป
วาร์ปไอสัตว์เลย เอาใกล้กูด้วย
อ้าวกูตื่น ซ่อมเครื่องเลยนะใคร
โดนแขวนไง
ถ้าโดนฮุกมันจะไอ้นี่ตื่นเดี๋ยวกูไป
ซ่อม
ใครช่วยต้องไหม
ดึงเดี๋ยวกูไปดึง กู
อยู่กูไม่อยู่กู มันตามมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อยู่กับกูอยู่กับกู
ตอนนี้ได้มันอยู่กูไง
เอ้า
อ้าวรอดได้ไงวะนะโอเล่
เอ้าไม่รอดแล้วเพื่อนกู เดี๋ยวบอกกูไปช่วยแล้วใครมันล่อมา หาตัวแล้ว
มันคุมโซนมันคุมโซน
ช่วยนะ ใจหัวใจห่างแล้ว
มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกู
เอาเลยเลย
ไป วิ่งไปเลย แยกนะ จะได้ไม่วิ่งลายเดียวกันโอเล่มึงวิ่งไปโดนเลือดตัวเลือดเต็มเลยสัตว์ กูเจอเครื่องปลูกเพื่อนไปปลูกกันแป๊บนึงมามันเจอตรงเครื่องปลูกกับกูอะ ไอ้ตรงนี้มันโดนไล่อะเล่มาเจอกันตรงนั้น
ตอน
กูฮีนตัวเองแล้ว
เราปลุกตอนเราปลุกมันรู้ว่าเราปลุกตรงไหน
ไม่รู้
มันอยู่ตรงไหนวะเสียงอยู่ใกล้กู
อยู่กูอยู่ แถวกู
อ้าว
อยู่แถวกูแล้ว
กูซ่อมเครื่องเดิมก่อนดีกว่า
เครื่องไหนฟุก
ตรงมุมแมปเลยอะตรงทางที่กู้แยกกับมึงอะเดินตรงไปเรื่อยเลย
โอ
โอเคโอเคเราไม่ไป
โอ้มันอยู่กูมันอยู่กู
นี่ไง นี่ไป
โอ้เต็มหลังกูเลย
ซ่อมไม่อยู่อะ
นี่เครื่องใครวะ
โอ้เฟรมตกจริงๆด้วยสัตว์
โอ้โหกูโดน
อันนี้เฟรมตกคนนี้เฟรมตก
ไอเนี่ยซ่อมอยู่ใช่ไหม
เก่านะ
มาแล้วชิงแล้วชิงแล้ว อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่พอกูสไลด์ไม้แล้วเลือดมันขึ้นมาเต็มหน้ากูเลยวะ
ไม้ปลอมไม้ปลอม
ไม่ปลอมเหรอ
เข้าในฝันนะเด็
ไม่คือไม้ปลอมเอ้ยไม่ใช่ไม้ปลอมคือตอนแรกมันแรกกูตันหน้ามันได้น่ะ ตันโดนมันในความจริง โอ้ไม้เสาใกล้ๆกูเลยเรียบร้อย
ต้องตื่นอยู่ปะ
กู กูปลุกกูปลุก
อ๋อ
หน่อย
เล่นโคตรยากเจอไอ้เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ปลุกกูเลยนะลงมา
ทำไมมาตรงกูวะ
เออ โหเดินคอตกกันใหญ่เลยไอ้เหี้ย ตื่น ขมอนโซเจอ หิวหน่อยครับพี่น้อง
มันหายไปไหนไม่รู้
โคตรใกล้
ไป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 ก่อนไปก่อน
นี่ไงนะ
ไปทางไปอีกทางนึง
โอ้ยอยู่ตรงนั้นไง
ตรงนั้นมีเครื่องปลุกอยู่เหรอสีขาวๆอะ
อืม
ไปไหม
โคตรใกล้
มันเกิดไม่คนละที่กันนะเครื่องเกิด
ไอ้เหี้ยไม้หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยกูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว วิ่งฉีกขวานะ แล้วก็อยู่เฟิงหมินเอ้าสัตว์เลยเฟิงหมิน
กูอยู่เครื่องบ้านใหญ่เครื่องบ้านใหญ่
กูอยู่ตรงบ้านสูงๆอะ
นี่ก็วิ่งฉีกไปอีกที่หนึ่งแล้วกัน
ใครลากมาวะ
เฮ้ยนี่ต้องคิวหน่อยเดี๋ยวกูปลุกมึงก่อน ตื่นขมอนโซเจอ มันปลุกนานจังวะ กูบาดเจ็บ
มันมีเปิร์ก
อ่ะพิวหน่อย
ไม่หิวอะ
เรียบร้อยกูเข้าปั่นแล้วปลุกด้วยแล้วกัน ปลุกหน่อย โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไม่มีแมวมองในเรื่องโคตรยากเลยหาเครื่องปั่นเครื่องบนเนี่ยเครื่องบนปั่นได้เครื่องบนปั่นได้
ขนาดกลัวแมวมันนะกูยัง
พวกมึงอยู่ไหนกันเหรอ
กูอยู่ตรงที่มึงช่วย
อยู่บ้านสูง
หลุดนะหลุดนะ
กูจัดตะขออ่ะ
ไปไหนไม่รู้มันทึบเครื่องหายไปไหนไม่รู้
กูจุกหลุดอะ
อ๋อ
กูก็หลุดกูก็หลุด
ระดับเทพเหมือนกันนะเพื่อน
มึงหลุด
เฮ้ยมันมา
หลุดไม่บอกกูเลยนะฟุก
ๆแมวมองแล้ว
เอ้ยกูบอกแล้วนะกูหลุดอะ
วับมา
ไม่ได้บอก
ใช่ป่าวะ
ไม่ได้เสียง
โอเล่โอเล่มันไปเมื่อกี้มันมึงอยู่ตรงที่มันว้าไปหามึงวะ
มันไปหายไปไม่รู้
เอ้ยตอนนี้มึงอยู่ที่เดิมปะล่ะ
เฮ้ย
อยู่
โอเคเดี๋ยวไปหา
กูกลับไปที่เนินเหมือนเดิมแล้วนะ
อยู่กูนะ
เฮ้ยใครจู้กันไหนต้องไอ้เล่เหรอโอ้เต็มหลังเลย
เอ้า
กำลังไป
เอ้า กูเห็นมันเดินไปแล้ว
แรกกูเห็นมันโผล่แถวกูเว้ยสักพักมันก็ไปตรงนั้นเฉยเลย
ใครอยู่ไหนอะเหรอ
กูเห็นมันเดินไปแล้ว
กูอยู่ที่นี่ อยู่ที่เดิมไอ้ที่มึงช่วยกูอะกำลังปั่นไฟอยู่ ทันไหมเนี่ย
พวกมึงเล่นกันไปดิเดี๋ยวกูได้นั่นเอง
ทันไป
ในขอกระดาน
ช่วยเล่นเอง
กูนั่นเลยกูไปช่วยเล่แล้วกัน
อืม
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกูเจ็บกันอยู่
มันไม่มองกูเนี่ย
น่าจะเอากูอะ ใช่ไปเอากูมันก็ติดเครื่องแล้ว
โอเล่บ้านเล็กนะ
ตามกูเฮ้ยใครจะได้ไปช่วยเล่นหน่อยดิกูช่วยไม่ได้มัน
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
เอาไปได้อยู่นี่เหรอเพิ่งเห็น
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ในเครื่อง
เข้ามาในบ้านทำไมอะเพื่อนออกมาดิ
คนเดิม
นี่ มาวะ
ดูแล้ว
มา
กูซ่อมอยู่เอาเครื่องช่วยแล้วกัน มันปั่นอยู่ลองปั่นอยู่
อืม
ล้มหมดเลยเหรอ
มันเอาใคร
ไอ้ฟุกล้มไปแล้ว
เอาฟุกวะ ไอ้ฟุก
ไปช่วยไปดึงเล่ ทันปะวะทันปะวะไอ้เข้าฝันอีกแล้วสัตว์เอ้ย ช่วยเล่ก่อนดีกว่า
ไม่ทันไม่ทันดึงไม่ทัน
โอ้โหใกล้ๆเลยเหรอ
ย่อย่อย่อนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ยไปแทงหลังเอาเลยไปแทงหลัง
หมดแล้วหมดแล้วทลาหมดแล้ว
มาช่วยเลยมาช่วยเลย
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย น้องปล่อยเล่แล้วว่ะ
โอเล่นรู้เอง
ไม่กูลุกเองกูลุกเองกูลุกเอง
เอ้ยลงเองลงเองโอเคโอเค
ตามมาหน่อยเมื่อกี้นะให้ช่วยกูอะฮัลโหลฮะ
เอาเลย
อ๋อ
เอ้าหายไปไหนกันหมดแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กูวิ่งไปเครื่องเสร็จอะวิ่งไปเครื่องเสร็จเมื่อกี้นี้
ไม่มีใครตามกูหน่อยเหรอ
โอ้ย เฮ้ยเอ๋ยก็โดนเลือด
มันตามต้องอยู่เหรอ
กูอยู่แทงน้ำอยู่แทงน้ำอยู่แทงน้ำ
ตามกูตามกูฟุกถอย
มัน
ใครมาหากูเนี่ยฟุกมาแทงน้ำเนี่ย
คือมันอยู่ทางน้ำเหรอ
โอเค
ไม่กูอยู่แทงน้ำก
ต้อง ต้อง
ู
เล่นอยู่บ้านใหญ่อยู่ต้องเล่นอยู่บ้านใหญ่
เดี๋ยวกูอยู่บ้านใหญ่
มาแทงน้ำเนี่ย
ต้องเล่น
โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้นี่ วิ่งมานี่
แทงน้ำแทงน้ำอยู่ไหน
ทางน้ำไอ้ตรงนั้นน่ะ
มาไปแล้วไปเลยไปที่อื่นที่อื่นที่อื่น มันเล่นตรง
มันช่วยมาศาลาดิที่มันเป็นศาลา
ไปต้องมาเล่นตรงนี้ อยู่ไหนอยู่ไหน
ปลูกก่อน
มาศาลาหน่อย
ปลูกก่อน ปลูกก่อนโอ้โหข้างหน้ากูเลยเหรอ
มันฟันยาวจังวะ
อ๋อศาลา
คล้ายๆศาลามันจะเล็กๆอ่ะ
วิ่งมาอยู่วิ่งมาอยู่
หายไปแล้ว
นั่นแหละเห็นไหมนะ
อ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วมัน warp เร็วจังวะไอ้เหี้ย โคตรเร็ว
ช่วยเลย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 
come on soldier มากูฮิวมึงเลยนะ
ชิว
ไอ้เหี้ยฮิวติดฮิวไม่ติด
ชิว
มาบ้านเล็กเลยปะ อยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงที่ต้องโดนแขวนอะ
นี่
ไปเลยเลย
มันแมวไม่มองนะแมวไม่มอง
ไม่มองโอเค
มันไปหา
อยู่กูอยู่กู
ไปหา เฮ้ยมันมามา ไปเลยไปเลย
กูเล่นบาดเจ็บมาหลายเกมแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ตัวฮิวสักเกมอ่ะมาหาหน่อย
อืม กูยังไม่โดนฮิวนะ
ไอ้ต้องโดน
วิ่งวิ่งวิ่งอ้อมมาหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไมกูมองไม่เห็นมันตลอดเลยวะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฟรดดี้เป็นตัวเดียวที่กูไม่เคยเห็นเลยเชี่ย
เอามันไม่สนใจกูอะ
อยู่แทงน้ำอยู่แทงน้ำเนี่ยมาแทงน้ำเนี่ย
มาหน่อยมาหน่อย
แทงน้ำแทงน้ำ
มาช่วยกูก่อนกูจะตายแล้ว
แทงน้ำ ต้องยังไงเดี๋ยวไปช่วยฟุกเองก็ได้
ต้องอยู่ไหน
เราวิ่งไปเราวิ่งไป
ต้อง มาแทงน้ำเลยมาแทงน้ำคนหนึ่งอะ มาฮิวคนหนึ่ง
ต้องอย่ามาทางนี้ต้องเอาต้องมาช่วยเหรอมันตามใครอ่ะ
ไม่ได้ตามกู
ไม่รู้อ่ะ
กูมีตายยาก
ไอ้คนที่ไปช่วยอ่ะกูไอ้สัตว์
มึงหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ย
หลับดิ
ไปใครดึงกูยังนะ
ลุกขึ้น
มา
ต้องอยู่ไหนต้องอยู่ไหน
ผมวิ่งมาแล้วไอ้เหี้ยฟุกเทไม่ได้ไง
เทหน่อยเทหน่อย ไม่ได้แล้วตายแล้ว
เทไม่ได้ไง มึงวิ่งฉีกไปทางอื่นอะ
เออ
นี่มันแทงน้ำเนี่ยมันแทงน้ำเนี่ย
นึงดิมันไล่พวกกูอยู่เนี่ย แทงน้ำใช่ไหมแทงน้ำช่วยไม่ได้นะฟุก
อุ้มฟุกยัง
แทงน้ำยังรอ
รอให้หน่อยรอให้หน่อยรอให้หน่อยกูนะ
รีโคไปรีโคไป กูตีฮิว
โอ้โหต้องล้มว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูกดตายยากผิดเว้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันวนอยู่แถวนั้นเลย
ยกต้อง
ไม่นี่เนี่ย
กู
ไปดึงฟุกไปดึงฟุก ต้องเฟดอะไรละ
เฟสสาม
เพลงกูช่วยฟุก
กูว่าไปสามนะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะมันต้องตายแล้วอะ
แล้วพวกมึงเอาเร็วเลย
เออ
เดี๋ยวกูไปไกลๆตะขอก่อนจะได้ดิ้นหลุด
มันตามกูมาตามกูมาตามกู
มันเอา เดินกูไปดึงฟุกโห ตายเดียวกันเนี่ย
ดึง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 ได้ฮิวฮิว
แรงตกไหม
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกูอะ
ไม่มันวางกับดักวางกับดัก
เอา มันกูช่วยฟุกอะ
วางเลือดวางเลือด
กูลำไปฟุก
อ้าวเฮ้ยพอดีว่ะ
ตามกูมาตามกู
เดี๋ยวมึงรอไปหาฟุกไปช่วยฟุก จิ้ม
เฮ้ยเพื่อน
ขึ้นใช่ไหม
ฆาตกรแรงสี่ว่ะโอเล่ แรงเท่ามึงเลย
กัดไม้กัดไม้ไปฟุกกัดไม้ไว้
โอ้ยแม่งติดไอ้นี่
ไม่ได้เอามา
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตายเหรอ
เป็ดเท่าไหร่อ่ะ
สาม
สาม แถวนี้ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ฆาตกรวิ่งไปแล้ว
ไม่มึงไม่ปลุกกูก่อนล่ะ
โทษเพื่อนกูหลับอยู่ไงกูเลยปลุกไม่ได้ หลับอยู่สองคนนะมันปลุกกันไม่ได้
อยู่กูอยู่กู
โทษ
มึงใช่ไหม ปั่นอยู่ได้สองเครื่องเนี่ยไอ้เหี้ย
เดินติดที่อะไรวะเนี่ย
ระวังมันอ้อมนะ
ปลุกก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
เพื่อนเนี่ย
ปล่อยละ
ต้องหาห้องวีต้องหาประตูหลุมแล้ววะหลุมอยู่ไหนวะ
หาลมเลย
เปิดหูฟังให้สุดก่อนดีกว่า
ไม่ต้องสุดก็ได้
มันเดินติดไอ้เหี้ยมันเดินติดไอ้
อ๋อนี่ไงเนี่ย
กล่องโง่ๆอ่ะมึงเข้าใจปะ
อ่ะฮะ
ไอ้นี่มันล่อนหลุมอีกแล้ว
นี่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 
เออ
ฮะ
หนีห่างๆหลุมก่อนประมาณนั้นเอออยู่แถวๆนั้นอย่าให้มันเห็น
หลุมมันไม่เปิดเหรอ
วันนี้กูไม่รอดเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย
เห็นมันเป็นไรเห็นมันเป็นไร
โหมาใกล้มาก
ไม่มีโนวัน ตัวเลยตัวเลย
ไปแล้ว
ต่อหน้าต่อตา
ฉันเกิดมาเพื่อหลุม ตกหลุมรัก